เฮ้ย เชี่ยมา เข้ามา โอ้ยเชี่ยวิ่งโคตรไวเลย ไปแล้ว
ปอบตัวนี้ฤทธิ์เดชมันหนาจริง
วิ่งไว สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะแล้ววันนี้ผมมาหาพระครูวิมลกันอีกแล้วนะครับนะ คือแบบต้องบอกว่าแกแกไม่ใช่พระอีกต่อไปแล้วนะครับแกเป็นปอบ หลายท่านมากนะครับที่บอกว่าเขาไม่ใช่พระครูวิมลไม่ใช่ วันนี้ผมพาแบบคนในในเมืองเดียวกันนะครับคนที่แบบสนิทของท่านเลย มาให้ทุกคนดูกัน ก็คือคนข้ามภพ ผมอยากจะให้เขาดูด้วยตัวเองนะครับว่าใช่พระครูวิมลหรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้แกรออยู่ด้านหน้านะครับวันนี้แกออกมากับผมด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เราได้รู้เลยนะว่าใช่พระครูวิมลจริงๆหรือเปล่าแต่ว่าตัวผมจะยัง บอกกับทุกคนอยู่นะว่าผมไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าในใจลึกๆผมแล้ว ผมก็พอรู้นะว่าเป็นพระครูวิมล แต่แต่แต่ทุกคนเดี๋ยวเอาให้มั่นใจเลยดีกว่าเดี๋ยวลองถามเขาดูเพราะว่าเขาเป็นคนแบบบ้านเดียวกันคนในเมืองเดียวกันผมคิดว่าต้องต้องจำได้แม่นแน่นอน อ่ะนี่ตอนนี้ผมมาแบบ ใกล้ถึงจุดที่ผมเห็นปอบละ เดี๋ยวด้านหน้านุ่นน่าจะเจอนะครับแกน่าจะอยู่ด้านหน้านุ่นน่าจะอาศัยพักผ่อนอะไรอยู่สักอย่างนั่นแหละเดี๋ยวเดินทางไปกันทุกคน
ใช่เหรอไอ้ข่าวลือที่มันบอกว่าพวกครูวิมล
ฮะ
เป็นปอบ
ผม เอาเป็นว่าผมจะยังไม่ไม่มั่นใจอะ แต่ว่า ผมอยากให้ท่านไปดูด้วยตัวเองจริงๆอะแค่นั้นแหละ
ข้าก็อยากเห็น ว่ามันจะใช่ไหม
แต่ผมว่าคนคนในเมืองท่านแน่นอนแหละล้านเปอร์เซ็นต์
พระครูวิมลเนี่ย เป็นคนในเมืองของข้านี่แหละ
ใช่คนในเมืองของท่านแต่ว่าผมผม ผมจะยังอ่ะผมจะบอกว่าผมยังไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกันเดี๋ยวจะให้ท่านไปดูด้วยตัวเองดีกว่าผมไม่อยากจะปรับปรำอะไร ท่าน เดี๋ยวระวังหน่อยนะด้านด้านหน้านู้นอีกประมาณ ไม่ไกลมากเขาอาศัยอยู่ตรงนั้น ท่านระวังได้ก็ระวังนะ นี่ นี่ครับมีมีดเอาไหม มีดผมอย่างดีเลยแหละ
ไหน
มีดนี้เป็นมีดอาคมของลุงชัย เขาลงอาคมไว้ให้ผม
ของท่านใช่หรือ
ของผมนี่แหละแต่ว่าแกแบบลงอาคมให้ผมไง เนี่ยมาแบบมาจุดนี้เลยแบบ ได้ยินเสียงตะโกนเรียกอะไรไปเรื่อยเลยอะลุง ไม่ใช่ลุงดิ ท่าน เนี่ยเสียงตะโกน คือ
เสียงนี้หรือเปล่าที่ท่าน
เสียงนี้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แต่แต่ผมจะบอกว่า ไอเสียงตะโกนเนี่ยเหมือนมันล่อคนให้ไปหาแล้วแบบมันกินอะ แต่ผมไม่บอกนะท่านว่าใช่พระครูวิมลเปล่าจะให้ท่านดูด้วยตัวเองนั่นแหละ
ข้าอยากเห็นจริงๆลองไปดูกันไหม
ท่านได้เห็นแน่ ไปดิท่าน เอาเลยสิ ได้หมดอะ
ถ้าเป็นคน
ผมเมื่อวานลุงชัยโดนบีบคอล้มเลยอะ
ใช่หรือ
ใช่ มันแบบมันไม่ธรรมดาท่าน
ไม่ใช่พระข้าก็ไม่สนแล้ววะ
ไม่ใช่แล้วเขาไม่ใช่พระแล้ว เขาไม่ได้เขาไม่ใช่คนอยู่ในศีลในธรรมแล้ว เขาแค่สวมผ้าเหลืองแค่นั้น
ข้าจะบอกเขา
เดี๋ยวนะท่าน ท่าน ท่าน นิ่งๆก่อนนะ เหมือนผมได้ยินเสียงอีกแล้ว ท่านระวังนะ
ข้าว่ามันน่าจะอยู่ข้างหน้านี่แหละ
ผมก็ว่าอย่างนั้น
เสียงมันนี่ เหมือนผีเลยวะ
เสียงใกล้ขึ้นทุกทีเลยตอนนี้ เนี่ยที่แกตะโกนเรียกเนี้ยผมคิดว่าแกน่าจะตะโกนเรียกคนแล้วก็เพื่อ นำมาสังเวยชีวิต ท่านไม่สั่งเสื้อผ้าดีๆแล้วเดี๋ยวผมนำมาให้ท่านเอาไหม
ข้าว่าชุดนี้แหละข้าถนัดดี
อืมทุกคนเอาดิ ท่านท่านท่านเจอไหมครับ อยู่ตรงไหนอะ
นั่นใช่หรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวท่านลองเดินเข้าไปดูเอานะ ว่าใช่หรือไม่ใช่ ท่านดูด้วยตัวเองดีกว่าผมจะไม่ปรับปรำอะไรทั้งนั้น หวัดหวัดดีครับท่าน ใช่ไหม
ท่านใช่พระครูวิมลหรือเปล่า เฮ้ย ใช่แล้ว นี่แหละ คนในเมืองข้าเอง เฮ้ย
คนคนในเมืองท่านเหรอ
ใช่
ท่านจะเอาเอาชีวิตเลยเหรอท่าน
ทำไมเป็นอย่างนี้วะ
เขา คือเขาก็เคยช่วยชีวิตผมไว้อะแต่ตอนเนี้ย
เขาน่าจะโดนปอบกิน เฮ้ย
เล่นของจนของเข้าตัวผมว่า
มาสิวะ
เฮ้ย ระวังนะท่าน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมันวิ่งมาหาผมอีก
เฮ้ยไอ้หนุ่มระวัง เฮ้ย
ไม่หอบ
ปอบชั่ว
ปอบ ปอบปอบปอบถอยก่อนถอยก่อน
มึงหลบหลังข้า
ท่านท่าน ระวังระวังระวังมันไม่มันมันยังไม่เข้าหาท่านนะระวังนะท่าน มันไม่ธรรมดาไอเนี่ย มันจะ
มาสิวะ
มันจะเล่นเราทีเผลอไอเนี่ยเมื่อวานอะ โอ้ย
เฮ้ย
หอกเอ้ย
ระวังไงหนุ่ม
หอกเอ้ย ไอ้ป๊อบ แล้วดูเลือดเลือดที่มันกินท่านดูดิเป็นเลือดดำทั้งนั้นเลย
โอ้
เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ เดี๋ยว อือหือ ระวังท่าน ไม่ได้ละ เดี๋ยวต้องเอามีดออกมาสัก
เล็บของมันคมจริงวะ
เล็บคมเลยเหรอท่าน
ใช่ ไอ้บอลตัวนี้มันเล่ห์เหลี่ยมเยอะ
เลี่ยมเยอะท่านมันจะล่อให้เราเผลอปุ๊บมันจะเข้ามากัด ผมบอกท่านแล้ว
เจ้าต้องระวังไว้
ได้ได้ท่านแป๊บนึงผมเอามีดออกมาละ ผมเอามีดออกมาแล้วท่าน
เจ้าระวัง มันอาจจะเล่ห์เหลี่ยมตลบหลังเรา
ไม่งั้นมันกัดอย่างดุเลยเมื่อกี้ ดีท่านหลบทัน
ข้าโดนมันข่วน ฤทธิ์เดชของมันเนี่ย ออกมาสิวะ
ดี เมื่อกี้ดีนะที่ท่านมีมีด คือถ้าแบบไม่มีมีดป้องกันนี่ ได้เป็นผีเฝ้าป่าแน่แหละ ทำรอยไว้ก่อน
เสียงมันจะมาจากทางนั้นนะ
หืมเมื่อกี้มัน
เจ้าจงระวังไว้
เมื่อกี้มันวิ่งไปด้านบนไม่ใช่เหรอท่าน
มันอาจจะมาตลบหลังเราได้
ตลบหลังเหรอ
ใช่ เจ้าจงระวังตัว
หลุมอะไรวะเนี่ย ท่านมีวิชาอะไรไหมล่ะเรียกมันออกมาได้ไหมล่ะ มันมันมีเลือดอยู่อ่ะท่านท่านลองหยิบ มาทำพิธีดูไหมเผื่อว่ามันหิวมันอาจจะมากิน ท่านพอมีวิธีไหมอ่ะ เลือด ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
เลือดนี้ ข้าจะลองเรียกมันดู เฮ้ย อันนี้มันที่อยู่มันปะวะ นั่นตรงนั้นมีถ้ำ
ตรงนี้ก็ถ้ำ ไม่รู้ว่าที่อยู่มันอยู่ตรงไหนเลยอะตอนเนี้ย คือด้านบนนู้นก็ถ้ำแล้วก็มีแจกันอะไรก็ไม่รู้ สรุปใช้พระวิมลไหมท่านลองยืนยันอีกทีหนึ่ง
ใช่
พระวิมลใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมเขาเป็นอย่างนั้นอ่ะท่านพออธิบายได้ไหม
ข้าว่า ท่านเนี่ย น่าจะโดน ปอบเนี่ยที่มีฤทธิ์มากๆเนี่ย ดักซุ่มทำร้าย จนท่านเนี่ยโดนมันกิน แล้วมันเนี่ย ได้เข้า แปลงร่างเป็นท่านพระครูวิมล ต่อไปนี้ ถ้าเจอผ้าเหลืองในป่าเนี่ย เจ้าอย่าคิดไปสู้กับมันเด็ดขาด เพราะว่า ตอนเอาไม่จะไม่รู้เลยว่าพวกมันเนี่ย เป็นพระจริงหรือไม่ใช่พระ แต่ว่า
ไม่มีหรอก ท่านแค่ผมยาวก็แปลกแล้ว สำหรับผมอะ
ใช่
แค่ผ้าใส่ผ้าเหลืองในป่าเนี่ยผมก็ว่าแปลกแล้ว
ข้าก็แปลกใจ ว่าพระครูวิมลเนี่ย ที่ข้ารู้จักเนี่ย ผมจะไม่ยาวขนาดนี้ แล้วไม่เคยทำท่าทางแบบนี้
ตัดไว้
เอาละ ข้าจะลองเรียกกลับมาดู ว่ามันจะกลับมาไหม
จัด ลองดูครับทุกคนให้เขาทำพิธีของเขาไป ท่านระวังนะ ผมว่าเผื่อมันจะกลับมาเพราะว่าตอนนี้เรายึดที่ที่อยู่อาศัยมันอยู่ แน่นอนแหละมันต้องกลับมาตรงที่อยู่ของมันแน่นอนแหละมันต้องกลับมาแน่นอน ตอนนี้เขากำลังทำพิธีนะครับทุกคน รอดูนะว่าจะเป็นยังไง แต่ว่ามีดเนี่ย ต้องพกเอาไว้ข้างกายตลอดนะครับทุกคน นะ ไม่รู้ว่าภัยมันจะมาเมื่อไหร่ เราต้องระวังให้มากนะครับ
เหมือนข้าจะเห็นมันว่ะ
เฮ้ย เชี่ยมา เข้ามา โอ้ยเชี่ยวิ่งโคตรไวเลย ไปแล้ว
ปากตัวนี้ฤทธิ์เดชมันหนาจริง
วิ่งไวจัด
ข้าเรียกมันได้แต่ข้าลังมันไว้ไม่ได้ ฤทธิ์เดชของมันเนี่ยเยอะมาก
เจอจริงท่าน เอาไงเลยทีเนี้ย ลองขึ้นไปดูแจกันกับผมไหมล่ะตรงเนี้ย
นี่หรือ
มีแจกันอยู่เผื่อท่านได้รู้ว่ามีคนทำพิธีกรรมอะไรใส่เขาอ่ะ นู่นอ่ะด้านหน้ามีทางอยู่ท่าน ลองขึ้นไปดูตรงก้อนหินก้อนเนี้ยครับ มันมีแบบแจกันแล้วก็พวงอะไรก็ไม่รู้ วิ่งโคตรไวอ่ะท่าน คือแบบ
ข้าเห็นอยู่ วิ่งไวมาก
ไววิ่งโคตรไวอ่ะ ผมบอกได้เลยนะว่าไวมาก นู่นครับท่านด้านบนเลยครับด้านบนนู่นเลยครับ มีแจกันอะไรไม่รู้อ่ะ มันจะอยู่ในเพิงถ้ำเนี่ยท่าน แล้วก็ข้างในถ้ำนี้ผมรู้สึกว่ามันจะมีเพิงหินอาศัยนะท่าน ไม่แน่ว่าแกอาจจะอาศัยในเพิงหินตรงนี้ก็เป็นไปได้นะครับนะ ลองดูกันทุกคน เนี่ย ผมคิดว่าแกอาจจะเข้ามาอาศัยอยู่ตรงนี้ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าดูตรงนี้ มีปลวกมีอะไรแล้วก็ ถามว่าหลบแดดหลบฝนได้เลยไหมได้เลยนะตรงนี้ นี่ล่มเลยนะ
ที่นี่หรือ
ท่านลองหยิบแจกันดูสิเนี่ย ท่าน ท่านลองดูเอา ว่าแจกันอันเนี้ยมันมาอยู่ตรงนี้ได้ไงแล้วก็มันมีแบบ วงเถาวัลย์อะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันอยู่ตรงเนี้ย คือมันมาอยู่ในป่าแบบนี้ได้ไงเนี่ย คิดคิดแล้วก็ยังงง
ใครมันเล่นของวะ ข้าคิดว่าน่าจะมีคนเล่นของใส่ท่านนะ
ใช่เหรอ
หรือไม่เนี่ยท่าน
ผมว่านะท่าน
อาจจะโดน
ผมคิดว่าท่านอายุร้อยกว่าปีอย่างเงี้ย แล้วท่านยังหนุ่มอย่างเงี้ยผมคิดว่า ท่านน่าจะเล่นของแล้วก็ โดนเล่นของกลับ
ข้าว่าท่านจะทำอะไรผิดแน่นอน
ใช่ใช่ใช่ ของเขาตัวล้านเปอร์เซ็นต์แหละใช่ไหม
ไม่น่าเลยข้าเนี่ยคิดว่าท่านเนี่ย เดินสายขาวมาตลอด
นั่นน่ะดิ
ที่ไหนได้ ท่านเองเป็นคนเลี้ยงปอบเองเหรอวะ ไม่น่าเลย
แล้วมันมีปอบอีกตัวหนึ่งเป็นปอบตาโผนอะ
อะ
ปอบเลี้ยง
ปอบของไอ้โพลเหรอ
ปอบเลี้ยงของตาโผน
โอ้ ข้าว่าพวกเราเนี่ยเจองานหนักว่ะ
โหผมเจองานหนักมาทั้งทั้งปีแล้วเนี่ย ไม่คิดจะเจองานเบาบ้างเลย แต่ละงานโอ้โห
ไอ้ปอบเนี่ย
แล้วอย่างนี้ไม่มีใครกล้าเข้าป่าอย่างนี้ทุกคนดูดิป่าเงียบมาก ใครกล้าเข้าอ่ะใครกล้าเข้าก็สุดแล้ว เฮ้ยท่าน มันมีเสียงเสียงคุย หรือว่ามันไม่ได้มีปอบแค่ตัวเดียว
ข้าว่า เจ้าต้องระวังตัวให้มากกว่านี้
ไปท่าน ตามเสียงไปไหม
ไป
นำเลยครับ ไปเลย พร้อมเสียบนะครับ ผมก็คิดว่าเขาเดินสายขาวมาตลอดเหมือนกันนะ ไม่คิดว่าผมจะเจอว่าเขาจะทำอะไรอย่างนี้ด้วยด้วยซ้ำไป เฮ้ย เสียงคุยท่าน ชัดไหม
ข้าได้ยิน
ลองฟัง
ข้าได้ยินมาจากทางนั้น
ไปทุกคน ทำทางไว้ทุกคน เวลาวิ่งล่ามันจะได้สะดวกหน่อย แกก็เคยช่วยผมทุกคน ทุกคนลองสังเกตผมเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ผม รู้สึกว่าผมไม่ค่อยอยากจะอะไรแกมากเลยนะทุกคน ผมจะให้คนอื่นจัดการมากกว่า เพราะว่าแกก็เคยเป็นผู้มีพระคุณต่อตัวผมเหมือนกัน เพราะว่าแกเคยช่วยชีวิตผมนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่จัดการเขาก็คิดอีกมุมหนึ่ง เขาก็จะไปจัดการคนคนที่ไม่มีทางสู้อื่น เขาอาจจะเจ็บตัวได้นะครับ เราเลยแบบว่า ต้องหาทางจัดการเขาเหมือนกันนะครับ นี่แหละคือสาเหตุ ท่านจะทำร้ายเขาก็ทำใจยากนะเนี่ย
ใช่
เขาเป็นพระที่แบบมีพระคุณมาก่อนนะ
ท่านก็มีพระคุณกับข้า ท่านเนี่ย
นั่นน่ะดิ แต่ถ้าเราไม่ทำอ่ะ คนที่ไม่รู้เรื่องเขาก็ซวยเอาอ่ะ <coughs>
ข้าคิดว่าอย่างนั้นเนาะ
อืม แล้วเราจะเอาไงอ่ะอย่างเงี้ย
ถ้าไม่มีทางช่วยข้าก็มีทางเดียว คือต้องปิดชีพว่ะ
ปิดชีพเขาเลยเหรอ
ใช่ ถ้าไม่ปิดชีพแล้วก็ ข้าก็ไม่รู้แล้ว แต่ข้าจะเอาทางไหนเนี่ยให้ท่านกลับมาเป็นเหมือนเดิม
เอ้ย เอาไงดี
ท่านก็อายุร้อยกว่าปีแล้ว ไอ้ปอบตัวนี้ก็ดันมาเข้าสิงท่าน
ผมว่าเขาอ่ะเล่นของด้วยแหละ ถ้าเขาเป็นเดินสายขาวจริงๆอ่ะ ไม่มีทางที่ว่าของจะเข้าตัวเขาได้หรอก
ครับ
ถ้าเขาเป็นสายขาวจริงๆอ่ะ ไปเดี๋ยวรีบเดินทางไปหาเขาต่อ
ข้าคิดว่าท่านเนี่ยตรงแล้วนะ แต่ก็ยัง เออ เรื่องไหนได้อะละได้ก็ละ อย่าไปถือไว้เลย
เสียงคุยท่าน เหมือนเสียงสวดมนต์นะท่าน
ทางไหน
เหมือนเสียงสวดมนต์มาก เดี๋ยวรีบไปหากันทุกคนไม่มีเวลาละไป